สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการอาคันตุกะ พาคุณผู้ชมไปเดินเล่นกันที่ซานตาโมนิก้าเขาเป็นชายหาดในฝันของชาว แอล เอ กันเลยละครับ ซานตาโมนิก้าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันตก ของลอสแองเจลิสเคาน์ตี้ รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนตากอากาศชื่อดังนะครับ เขาบอกว่าขนาดช่วงหน้าหนาวนะครับ ประมาณเดือนกุมภาเนี่ย ยังมีคนมาพักผ่อนกันเต็มเพียบชายหาดไปหมดเลยนะครับ คุณผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครกล้าลงน้ำหรือเปล่า ก็เพราะว่ามัน หนาวครับ พื้นที่ชายหาดที่นี่นะครับเขากว้าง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 มากๆเลยนะครับทำให้เขาสามารถทำกิจกรรมบนชายหาดหรือจัดอีเวนต์ใหญ่ๆได้สบายๆเลยละครับ
เดินไปนู้นก่อน เดี๋ยวเราก็เดินไปนู้นแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับมาไป มาเดินบ่อยเนี่ยมาเที่ยว summer อู้ชอบ
ไอ้เหี้ยมันอะไรมันไม่ใช่มันไม่ใช่เทนนิสอะแต่มันไม้อะไรอะ ปกแปกปกแปกปกแปกนั่นอะ ที่เมืองไทยที่เมืองที่เมืองที่บ้านเรามีที่มันเป็นสายต่อ
วันที่เราไปนะครับคุณผู้ชมครับเราโชคดีมากๆเลยแหละครับ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ไม่หนาวด้วย เดินแบบชิลสบายๆดูนู่นดูนี่กันไป
บาลากูบาลากู
ซื้อนู่นซื้อนี่กินกันไปนะครับ
ว่าหอยเคยกินแต่ไม่ชอบ
ก็อร่อยนะ
เนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยตัวนี้เว้นนี่ขาย มามาเป็น
Venice Beach.
แคลิฟอร์เนียใช่ป่ะ นะ
Oh no no okay okay it's okay.
หาที่มันมีห้องน้ำ
บาลากูเหรอ
สั่งสั่ง
ไม่ฮาน่าเขียน ฮาน่านี่เขียน
โอ้โหมีทุกอย่างเวลามาเสาร์อาทิตย์นะยิ่ง summer นะเขามีทุกอย่างมีนักร้องนักเต้น นี่อากาศดีนะสุแจ๋วเลยนะ
โอ้
มาถูกจังหวะ
อะไรอย่างเงี้ย
มาไหม สักเห็นไหมดูดิมาดูดิ
เออสวยสวย
ป้า
แสดงว่าจอดไกลมากเนี่ย เดินมาเรื่อยๆ
อยากขี่ม้า
เหรอ
กลับไปไปขี่ม้า
พ่อเขาจำโลกเกลือเขาจำ เขารู้จักนะ
เอากินไม่เหมือนกันจะได้ลองกัน
เก่งนะเขามันมีหูนะส่วนนะมีหูนะ เป็นอาจจะเป็น เช่าให้เขาให้เช่าอ่ะให้เช่าทำงานเป็นอะไร ปาร์ตี้ ถ่ายถ่ายเขาขี่จักรยานเนี่ยผ่านมา
รอบๆชายหาดนะครับคุณผู้ชมเขาก็มีถนนแบบ เล็กๆอ่ะให้แบบมาวิ่งมาปั่นจักรยานก็พอเพลินๆกันนะครับผมเห็นคนเขาก็ไปวิ่งบางคนเล่นสเก็ตบอร์ดบางคนเล่นสเก็ตบอร์ดกับสุนัข <laughs> เท่อีกแบบหนึ่งโอ้เยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เราได้ไปหน่อยไปถึงตรงนี้ก็ได้ไปถึงไอ้เขียวๆไอ้สีน้ำเงินน่ะรู้สึกว่าจะไปปลายแล้วเหรอ
เออไป แม่แดดสวย
พวกมืดมันเก่งนะทำพวกนี้นะ นี่หมาหมาเอ๊ะจ๊ะจ๊ะ
อ๋อ
หมามาออกกำลังกายแล้วหมาดีด้วยด้วย มีนกนางนวลโอ้สวย ไม่ไปทำรูปได้ไหมถ้าถ่ายไปนี้แล้วอ่ะ
แม่คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับ
ได้ได้
เราก็ขออนุญาตนะครับ ชิลๆกับบรรยากาศยามเย็นชมพระอาทิตย์ตกดิน แม่คุณผู้ชมครับ ขอบอกเลยนะครับว่ามันสวยสวยงามมากจริงๆเลยครับ เราจะยืนตรงนี้อยู่ จนพระอาทิตย์ตกรับขอบฟ้าไปเลยนะครับ
มันก็อยากจะได้รูปมันมันจังหวะบางทีเรามาอาจจะไม่ได้จังหวะ
แต่วันนี้ถือว่าดีมาก
อืมบรรยากาศดีจังหวะ
อากาศดีแสงดี
จังหวะดี
ถ่ายรูปสวย
อืม
ถ่ายวิดีโอสวย
แล้วไม่มีเมฆแบบ เอาให้พระอาทิตย์ตกนะใช่ไหมนี่เดี๋ยวไปใส่ในนั้นได้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกคนเข้ามาเป็นฉากก็ธรรมชาติ โอ้ my god สวยมากไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ตกนี่แบบตั้งแต่ยังเริ่มเลยนะ นะ นะเห็นไหม สวย ไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยอ่ะ
สวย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 
โอ้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง ให้มันแบบสักพักหนึ่งเพราะอะไรแบบฟ้ายังเป็นสีทองอยู่นะ เดี๋ยวดูซิว่าจะหายไปขนาดไหนฟ้า พระอาทิตย์ไปแล้ว bye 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 อันนี้ไม่ยอมเข้าดีแล้วอ่ะมาเลยถ่ายถ่ายถ่าย
ไม่ไม่เป็นวิดีโอละ
อ๋อ มีไม้คันมาคันตอนนี้ถ่ายรูปติดตุนมาข้างข้างขวาข้างขวา
โอ้โอ้ยะ อ่ะ
เอ้ยเวลาเขามาเวลาคนมาเที่ยวแล้วพวกนี้มันเยอะๆเนี่ยเขาเล่นดนตรีเนี่ยบางทีคนดูก็ร้องไปด้วยนะเออมันก็แบบสนุกสนานคนก็เก็บของ
สนุกสนุก
เดี๋ยวมันก็กลับบ้านแล้ว
<laughs>
ตรงท่าเรือนะครับเขาก็ยังมีสวนสนุกแปซิฟิกพาร์คนะครับ เป็นสวนสนุกชื่อดังอยู่ติดกับทะเลเลยละครับ ถ้าใครได้ดูหนังฮอลลีวูดนะครับ ก็จะเห็นสวนสนุกนี้บ่อยๆ เพราะความสวยงามของพื้นที่นะครับ มันทำให้ถูกเอามาเป็นฉากหนังในหลาย ๆ เรื่องอะครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ แต่ขอโทษนะครับ เราเดินไปไม่ถึงครับ